น้องนิวออกตะเวียก็คว้าแต่น้องนิวเลยตอนนี้ถ้าเข้าทางมันเลยของน้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
เอาน้องนิวมาแปลง อันนี้350,000ไปดูเอาไล่ไปจะเล่นงานก่อน
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มาอยู่ที่ร้านเสียเวทเช่นเคยครับ จอมขมังเวท <laughs> จอมแปลง พามาดู NewHOLLAND ครับ จัดมาใหม่เมื่อวานนะครับ NewHOLLAND ตัวนี้ 370 ของคุณพ่อครับ คุณพ่อเอามาจากไหนนี่
จากรุ่นใกล้สตึก
โอ้ใกล้สตึกโคกสิงห์ โอ้มาทำอะไรบ้างนี่
โอ้จะเปลี่ยนในราวหนวดกุ้งอ่ะเป็น
เปลี่ยนราว
หกคาน
เป็น6โอ้นี่เปลี่ยนตัวนี้
เป็นหก
โอ้เอามาโคลนนิ่งครับ สัญญกรรมใหม่
ใส่กำมา
สัญญกรรมใหม่ครับ เอ๊ะตัวนี้ทำไมเป็นไม้ป่ะพ่อ
ไม่
โอ้ใช้ได้เหรอ
โอ้ใช้มาตั้งแต่นี่เลยไม้อ่ะ
โอ
เพราะเว้ลาถ้ามันหักปุ๊บไอ้ตัวตัดมันไม่เสียไหมไม้มันขาดถ้าเป็นเหล็กมันจะหักไอ้
โอ
ใบมีด้ไง
ใบมีด ถ้าเหล็กก็ใบมีด
เสีย
จะเสีย
ถ้ามันหักไอ้นี่ไม่หักไอ้นี่ไม่เสียถ้ามันหักไปเข้าไปมันไม่เสียไม่เสียใบมีดมันเสียแต่นี่เพราะอันนี้เราทำสนองมีเยอะ
โอ้
เราให้มาตั้งเยอะเลยเนี่ยไอ้ตัวใบมัน
โอ
นี่ให้มาอยู่ฝั่งนู้นอยู่ที่บ้านอีก
้ โอ้เขาทำมาเยอะ
กีตาร์อันนี้3 ปีเลยไม่หักสักตัวเลย
เยอะ คือ นี่ครับปลอดภัยกว่าเหล็กครับ
ต้องวัดทำให้ได้ขนาดมันงั้นไม่ได้ต้องมีเบมันไว้ไง ไม่เข้าทำไม่ได้
โอ้แจ๋วเลยครับ ท่านผู้ชม นี่คือการแปลงที่สุดยอดมากๆนะครับ ไม่ทำให้ใบมีดเสียหายนะครับ
นี่ทำมีตัด
เวลาหัก สุดยอดเลย เมื่อกี้ก็ตอติเอามาแล้ว 360,000
เอามาแล้วเหรอ
ครับผม
เอาได้ว่า
เมสซี่
เขาเอามาวันที่6
124เมื่อกี้
เอามาแล้วเหรอ
ติเอามาแล้ว
ยังไม่ได้ไปดูของมันเลยเนี่ย
โอ้อันนี้เหล็กอยู่ดีพ่อทำสีไปสวยเลยนี่
อยู่ดี นี่ สีขาวมันแกซื้อมาแกไปฉีดไอ้สีนี้เลยมันไม่ตีไอ้นี่มันรู้ใจมันขัดมันแล้วไงแต่นี่อันนี้แกโอไอไหมนี่อันนี้เคยลองใช้สีเก่ามานี่เห็นไหมนี่
โอ้ โอ้
เห็นไหมนี่
แจ๋วเลยทำสีใหม่สวยเลยครับท่านผู้ชม โอ้บิวใหม่นี่สวยเลย รอช่างเวท สัญญกรรมให้นะครับ สัญญกรรมให้เป็น6คาน5คาน
อันนี้ใส่ไม่ได้ต้องซื้อมาต้องซื้อออก
ต้องไปซื้อใหม่อีก อันนี้จัดมาเท่าไหร่พ่อ
จัดมา110,000
โอ้
90,000
190,000
ไม่ 95,000
โอ้ 95,000ถือว่าโอ้ซื้อได้ถูกครับ ถือว่าราคาโอเคเลย
ถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่มันต้องทำอะไรอัดได้เลย นี่จะอัดการมีอะไรได้เลย
โอ้ มาแปลงมาบิวใหม่นี่ราคาขึ้นเลยนะครับ ท่านผู้ชม
แกไปชี้เลย
โอ้ แจ๋วเลยครับ โซ่ก็ไม่กี่ตังค์โซ่
โซ่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ
โซ่นี่เขาแกเปลี่ยนปีที่แล้วใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลย แค่เรายังไม่ทำไอ้ที่เบอร์นี้ยังรุยนี่แล้วไอ้เติงอันนี้เด็กจอดตุ๊กกิบโทรเอาสู้คุยเอาไว้ตอนนี้เขามุลือไปมันก็จริงเลย
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้ก็ใหม่
โอ้ นี่ก็ใหม่นี่
เออ อันนี้ซื้อปีที่แล้วไง นี่ใหม่
อันนี้ก็ใหม่
ใบพวงนี่เปลี่ยนใหม่ปีที่แล้ว ไปนู่นเลย ไอ้มัดที่ไม่มัดก็เปลี่ยนใหม่
โอ้ ที่มัด โอ้ ถือว่าคุ้มราคาครับท่านผู้ชม บิวทำสีใหม่เก็บรายละเอียดใหม่นี่ ขายได้เป็นแสนนะครับ โอ้โห
มารีวิวไอ้อาติเซนี่ติงเคยเนี่ย
โอ้
ติซื้อมา เขาซื้อมา ผมแม็กซี่ แม็กซี่มาแค่ 45 เออ แต่
โอ้ สภาพดีมากเลยครับท่านผู้ชม
ไอ้นี่มัน 50 จะมือปรุงอยู่
เนี่ย
อันนั้นแต่ว่า
ขอบอกเลยครับ สภาพดีมากเลย
อันนั้นเด้งกับเพื่อนคุณกับโรยอ่ะ หุ้นเจียวไป ไอ้ต้นเขามา ไอ้คนชายเหรอ
ขายต่อไหมพ่อ
ฮะ
ขายต่อไหม
อ๋อ ขายต่อก็ได้ ถ้าถูกใจ
<laughs> ถ้าให้ราคาถูกใจขายต่อนะครับ
ทำบิวแต่งอันนี้เสร็จแล้ว
ทำหมด 100,000 ก็ไม่ถึง 300,000
<laughs> สวยเลย โอ้ สภาพครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ โอ้
ที่เดิมเนี่ยเมื่อที่บริษัท
ใช้ได้เลยครับ
หมดแล้วก็ที่อยากที่ตกไปเนี้ย อันนี้เรียนเองเลยเชือกเราเคยมาที่เรียก
เลือกนี่โปร
ตู้โปร
ที่เดิมเนี่ยมึง
เดิมเนี่ยมึงเคยข่าวเวทนี่ ซีโมปิโนไปกินตรงนี้
มาพ่นซี
แค่ก่อนอีกหมดเอาพ่นซีที่เคยเอาวิจารณ์เขาเคยพามาไว้ที่จ้อย เดี๋ยวยั่วซีผมโมปิโน
โอ้ ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ แปลงตัวนี้เป็นหกแถวไปก็ดูด
โอ้ แต่เป็น
ดูดฟางได้ไวครับท่านผู้ชม มันจะดูดฟางเข้าได้ไว วิ่งไวได้ครับ
แม็กซี่ชิดซ้ายเนาะ
ถ้าใส่ TT ปุ๊บมันจะตะกุยฟางขึ้นได้ไวหน่อย เร็วหน่อย
ไวมันอัดได้
วิ่งเร็วได้เลยทีนี้
ดูเคยดู
ครับ เดี๋ยวไปดูของเสี่ยเวทหน่อย เนี่ย คันนี้ศัลยกรรมเสร็จแล้วนะครับ คันนี้เป็นหกแล้วนะครับ ศัลยกรรมเรียบร้อยครับ NewHOLLAND 376ตัวนี้ โอ้นี่ศัลยกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะตะกุยไวหน่อย คันนี้เรียบร้อยแล้ว เจเวศบอกว่ารอเก็บนิดๆหน่อยๆ โอ้สวยครับ นี่ครับต้องเพิ่มล้อแบบนี้ครับ ตัวนี้จมหน่อยปุ๊บก็จะถึงตัวนี้ครับตัวนี้จะลอยอยู่นะครับนี่ จะลอยอยู่ตัวนี้จมหน่อยปุ๊บตัวนี้จะรับ ช่วยรับ แจ๋วเลยครับ ถ้าใส่เท่ากันปุ๊บมันจะ ถ่วงครับมันจะถ่วงต้องใส่ให้มันลอยเงี้ย เดี๋ยวมาดูช่างเวทครับ ทำอะไรคันนี้ทำอะไร อาเซียสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทำอะไรครับ
กำลัง ทำเครื่องบดหญ้า
โอ
ออเด้อร์งานด่วน
อ๋ออันนี้เครื่องบดหญ้า
บดหญ้าเนเปีย
อ๋อแล้วคันนี้
ตอนนี้
ทำอะไร
ก้อนเบี้ยว
ก้อน
ก้อนเบี้ยวโซ่ขาดบ่อย
เบี้ยวโซ่ขาดบ่อย
แล้วก็
แก้ตรงไหน
ไมโครชุดจับลูกค้าประกอบเองแล้วไปหล่นหายไปไม่รู้
อ๋อ ประกอบเอง
เราจะให้มาลื้อ ใส่ให้ใหม่
อ๋อประกอบเองแล้วหล่นหาย
ไมโครหายไปเรื่อง แล้วว่าก้อนเบี้ยวปรับยังไงก็ปรับไม่ได้ก็เลยลากมาที่
อ๋อ
ปกติบูทถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ทำประมาณ 30%
อ๋อไม่เยอะอ๋อ
ไม่เยอะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ได้หนักมาก
ครับโอ้ อันนี้ของลูกค้าบ้านไหน
บางโคกสูง
โคกสูง
โคกสูงกับเพื่อน
โอ้ตัวนั้นก็ซื้อมาจากโคกสูง
อันนั้นอยู่ไอ้ตัวโคกสิง
โคกสิงโอ้
โคกสิง
แกผลิตเครื่องบดหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวพาชมครับท่านผู้ชม โอ้ลมแรง นี่เครื่องบดหญ้าครับ ของ
นี่รอส่งลูกค้าวันนี้แหละ
นี่แบรนด์ร้านช่างเวทนะครับแบรนด์ของช่างเวทเลยครับ แบรนด์ของแกเองเลย เครื่องใช้ตัวไหนเครื่อง
เนี่ยลูกค้าเอาเครื่องยนต์ผมไม่ได้ค่อยใช้ก็จะเอานี่มาใส่นี่
อ๋อ เอาเครื่องนี้เลย
ในเครื่องไฟฟ้าก็ประกอบส่งกันแล้วประกอบเมื่อ้เช้าเนี่ยซิง
โอ เอาเฉพาะชุดนี้ไม่รวมเครื่องกี่บาท
อันนี้ 4,000 บาท
โอ้ 4,000 บาทครับท่านผู้ชม
ไม่มีเครื่องยนต์
ไม่มีเครื่องยนต์อ้าว 4,000 บาทครับใครสนใจก็ติดต่อมา
บวกภาษี บวกภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7%
ช่างเวท <laughs> เอาช่างเวทเดี๋ยวให้เขาติดต่อมาเบอร์โทรอะไร
ก็ 4,800 096 271
096 271
9299
9299 นะครับ
100 คูณ 100งวดนี้จะออกบ่าย 3
<laughs> แกชอบเล่นนะครับช่างเวทนี่คนสนุกสนานนะครับ
แน่นอนเลย
อ้าวโทรมา
100 คูณ 100อะไร
<laughs> โทรมาเลยครับปรึกษาได้ช่างเวท
299
แต่ต้องโทรมาช่วงเวลาว่างนะครับ ถ้าไม่ได้รับก็เดี๋ยวแกจะโทรกลับครับ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ คลิป จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
เอาไปด้วยตอนที่ยัง
ไปแล้ว